ใต้ถุนเรือนไม้หลังหนึ่ง ณ บ้านทุ่งบ่อ ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ หญิงชรานั่งอยู่หน้ากี่ทอผ้า มือค่อยๆ สอดเส้นไหมทีละเส้น ที่ทุกจังหวะเต็มไปด้วยความประณีต และเรื่องราวของภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่นี่คือชุมชนที่ผู้คนยังคงทอผ้าเป็นอาชีพ สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น คำบอกเล่าของคุณยายทองสัว มาดนอก หญิงชาวบ้านที่ทอผ้ามากกว่า 30 ปี กล่าวด้วยความภาคภูมิใจในอาชีพนี้ว่า เป็นอาชีพที่เธอรักและภาคภูมิใจ
มีอยู่มีกิน พอได้ใช้กับพวกที่เฮาเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมน่ะ มาทอเองทำเอง เฮาก็พอได้ใช้ได้หยัง บ่ได้ไปเดือดร้อนกับลูก เฮ็ดกินไปละ หูตาบ่ดีก็ต้องได้เฮ็ด เพราะว่ามันอาชีพนี่ มันรักในอาชีพนี้แล้วจั่งซี้นะ
ไหมทุกเส้นเริ่มต้นจากการเลี้ยงไหมในครัวเรือน ดูแลอย่างใส่ใจตั้งแต่เลี้ยงตัวไหม สาวไหม ย้อม ก่อนจะนำมาทอเป็นผืนผ้าด้วยมือทุกขั้นตอน และลวดลายที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง คือผ้าไหมลายลิซ่า คุณยายทองสัวเล่าว่า ผ้าไหมลายลิซ่ามีจุดเริ่มต้นจากลายขอนาค ผ้าไหมโบราณที่สะท้อนความเชื่อและอัตลักษณ์ของชุมชน ก่อนจะกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง จากกระแสของศิลปินไทยระดับโลก เมื่อลิซ่า ลลิษา มโนบาล ศิลปินสัญชาติไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก สวมใส่ผ้าไหมลายขอนาค จนกลายเป็นกระแส SOFT POWER ส่งผลให้ผ้าไหมลายนี้เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างรวดเร็ว
เขาเอิ้นว่าลายลิซ่า เห็นลิซ่าเขานุ่งออกงาน คนที่เพิ่นสิเอามาออกแบบ เขาเลยตั้งชื่อให้ลายลิซ่า ขายดีอยู่ จนบ่พอเขา เขาถามซื้ออีก แม่บ่ขาย <laughs> เป็นไปเฮ็ดเครื่องสมมา เวลาเพิ่นสิเอาลูกเขยลูกใภ้ เพิ่นก็โทรมาให้เฮาเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นก็มีเท่าใดเพิ่นเอาหมด ถ้าว่าซิ่นแม่เพิ่นว่ามันหนาดี มันหนัก มันเป็นไหมแท้
จากใต้ถุนเรือนหลังเล็กๆ ผ้าไหมพื้นบ้านได้เดินทางสู่สายตาผู้คนทั่วโลก ไม่ใช่เพียงเพราะกระแสแฟชั่น แต่เพราะคุณค่าของภูมิปัญญา วิถีชีวิต และความตั้งใจของชุมชน ผ้าไหมลิซ่าจึงไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือเรื่องราวของคนทอ คนเลี้ยงไหม และพลัง SOFT POWER ที่เชื่อมโลกสมัยใหม่เข้ากับรากเหง้าท้องถิ่นอย่างงดงาม พิมพกา อุ้ยรำ สวท.บุรีรัมย์ รายงาน